อ่านะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม เซนก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเอ่อรีวิวตัว mod ซี เจ นะครับ mod ซี เจ Starlight Mayhem ซึ่ง อันนี้นะครับก็จะเป็น หกสิบสี่ บิตนะ ตัวเกมขนาด หกสิบสี่ บิต ซึ่ง ผมเครื่องผมเป็น สามสิบสอง บิตนะครับ เล่น หกสิบสี่ บิตไม่ได้ ผมก็เลยจะเอามาให้ทุกชมดูของคนอื่นนิดนึงนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปของคนอื่นที่ผมเอามารีวิวไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมนะ ผมได้ทำแก้บั๊กต่างๆเอาไปแล้วนะครับผมนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเพลงสุดท้ายนะครับผมนะ เพลงสุดท้าย ที่ สู้กันนะครับ เพลงสุดท้ายที่สู้กัน ก็มาเล่นกันได้นะครับ นะ ก็ นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคลิปนี้นะครับ บั๊กที่ผมได้แก้นี่ครับ ตัว เอ่อไอคอนของ Friday Night Funkin' ของอันนี้นะครับ มันล้นออกมา ผมได้แก้แล้วนะครับผมนะ แก้ให้มันแบบ ให้อยู่ในที่ของมันนะครับ ไม่ล้นออกมาแบบนี้ โอเค เพลงนะครับ เพลงนะครับ ผมก็จะเรียงใหม่ เพลงผมก็จะเรียงใหม่ เพลงของ ซี เจ นะครับ ก็คือเพลง Bopeebo ส่วนเพลงของแฟน ซี เจ ก็จะเป็นเพลง Monster ส่วนเพลงของแฟน ซี เจ กับเพลงของ ซี เจ สองคนนะครับ ก็จะเป็นเพลง โคคลอนะครับผมนะ ในวีคห้า เข้า Freeplay นะครับผม เข้า Freeplay แล้วก็เลือกเล่นเพลงเลย นะครับ แล้วก็ บั๊กต่างๆบั๊กในเพลงผมก็ได้แก้ไปแล้วนะครับ นี่นะครับบั๊กนี้ ก็คือมันแทบจะไปเหยียบหัวคน นะครับ มันแทบจะไปเหยียบหัวคนแล้วนะครับผมนะ ก็ จีเจกับแฟนเขาก็ได้เกือบจะไปเหยียบหัวคนแล้วนะครับผมนะ อันนี้บางนี้ผมก็ได้แก้แล้วนะครับผมนะ ก็ ก็อย่าลืมมาดาวน์โหลด ของผมกันด้วยนะครับผมนะ ผมว่าของผมดีที่สุดแล้วนะครับในณขณะนี้ พันนันรับประกันได้เลยนะครับว่า ถ้าใครอยากเล่น mod CJ หกสี่ บิตอ่ะก็มาโหลดของผมได้นะครับผมนะของผมดีที่สุดแล้วตอนนี้ ก็ ถ้าใครอยากเล่นหกสามสองบิตนะครับ ผมก็ได้ทำไว้ อันหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่เสร็จเป็น demo วี หนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาให้ท่านผู้ชมเล่นกันไปก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าไม่อยากพลาดเมื่อใหม่ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไม่อยาก เอ่อพลาดคลิปก็กดกระดิ่งที่สำคัญนะครับผมนะ ก็ถ้าอยากให้ เพื่อนของคุณนะครับ เล่น mod ต่างๆไม่ได้ ก็กดแชร์ด้วยนะครับผมนะก็ สำหรับวันนี้ก็ชีวิตก็ดีแค่นี้นะครับผมนะ ผมจะไม่ได้มาเอ่อ showcase mod แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่า เครื่องผมเป็นสามสองบิตนะครับ แต่ mod นี้เป็นหกสามหกสี่บิตนะครับ ที่ผมทำ ซึ่งก็ทำเพื่อหกสิบบิตนะครับอ่านะคะก็ สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ ถ้ามีบั๊กอะไรในตัวเกมผมก็บอกมาในลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์ได้นะครับผม ก็สวัสดีครับ